สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาวิเคราะห์แบบฝึกหัดที่ 4.1 ข้อที่ 8 เรื่องการเคลื่อนที่แบบวงกลม ข้อ 8 วงโคจรของดวงจันทร์รอบโลกซึ่งมีรัศมี 384,000 กิโลเมตร และคาบการโคจรของดวงจันทร์อยู่ที่ 27.3 วัน อัตราเร็วของดวงจันทร์เทียบกับโลกมีค่าเป็นเท่าใดในหน่วยกิโลเมตรต่อชั่วโมง ในการวิเคราะห์ข้อนี้เราพบว่าตัวแปรที่โจทย์กำหนดให้นั่นก็คือรัศมีของโลกกำหนดให้แทนด้วยตัว r นะคะ r เท่ากับ 384,000 กิโลเมตร เมื่อได้แล้วนะคะ เราวิเคราะห์ต่อไปคือคำว่าคาบ คาบก็คือตัว t t เท่ากับเท่าไหร่ t เท่ากับ 27.3 วันนะคะ 27.3 วัน จากตรงนี้เราเทียบอัตรานะคะ ซึ่งก็คือในส่วนของคาบตรงนี้นักเรียนต้องเอาจำนวนวันคูณกับจำนวนชั่วโมงต่อวัน นั่นก็คือใน 1 วันมีกี่ชั่วโมงคะ 24 ชั่วโมง ก็จะเป็น 24 ชั่วโมงนะคะ 24 ชั่วโมงต่อวัน ตรงนี้นะคะ เราก็จะได้เป็นจำนวนชั่วโมงออกมานะคะแล้วเราก็จะคำนวณหาค่าอัตราเร็วคือ v ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ โดยเขาต้องการหน่วยที่เป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมง เมื่อได้ดังนี้แล้วนักเรียนต้องวิเคราะห์ต่อว่าแล้วเราจะหาจากสมการไหนนะคะ จากตรงนี้เราพบว่าถ้าเราจะหา v เราสามารถหาได้จากสมการ v เท่ากับโอเมก้าคูณกับ r แล้วโอเมก้าเท่ากับเท่าไหร่ โอเมก้าคือ2พายส่วน t นะคะ2พายส่วนด้วยคาบทั้งหมดคูณกับ r เมื่อได้ตรงนี้แล้วเราก็ทำการแทนค่าลงได้เลยนะคะเราก็จะได้เป็น 2 คูณกับพายคือ 3.14 และ r นะคะก็คือ 384,000 หารด้วย t คือคาบนะคะ คิดเป็นหน่วยชั่วโมงนะคะ ก็คือ 27.3 คูณกับ 24 หน่วยก็คือชั่วโมงจากตรงนี้เราจะได้ผลลัพธ์ออกมาเป็น 3.68 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงสรุปได้ว่าค่าอัตราเร็วของดวงจันทร์เทียบกับโลกมีค่าเท่ากับ 3.68 คูณ 10 กำลัง 3 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ